โอเค วันนี้จะมาสอนใช้ Script ของแม่น้ำพีชนะครับ เป็นค่าย bit hup ครับนะครับ โอเค โอเค run Script ขึ้นมาเลยครับ พอ run ขึ้นมาครับ TP Quest ครับ กด UI Quest ขึ้นมาครับ ปึ๊บ วันนี้กด Spam Quest รอได้ครับ เนี่ย ได้ตรงนี้แล้ว กดเลือกผลแสงครับ แล้วกด Auto Farm ไคโดเรียบร้อยครับ แล้วเราวันฟาร์มวิวเลย รอเวลาครับ รอนะครับ เนี่ย เงินเด้งแล้วครับ นี่ครับ เงินเด้งแล้ว โอเค พอแค่นี้ก่อน สำหรับใครที่ถามว่า Script ได้ใช้ได้กี่คน ใช้ได้คนเดียวครับ ถ้า run เกิน2เครื่อง Script จะมีการดึงกลับนะครับ จะ run ไม่ได้ทั้ง2คน ก็คือเสียเงินฟรี100 บาท แค่นั้นครับ แชทมาครับ FB และวีพัท